ก็โอเคนะผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านอีกเช่นเคย คลิปนี้เราก็อยู่กับ nikke นะครับผมกับในเรื่องด่านหน้าของเราอีกเช่นเคยนะผมแหม กับชื่อตอนว่าที่สุดของที่สุด อืมไม่รู้นะว่าคืออะไรไปดูกันเลยดีกว่าครับ อืมโค้ชคะยุ่งอยู่หรือเปล่าคะเนี่ย เอพิเนลนะผม อืมฉันว่างตลอดนั่นแหละ <laughs> พูดเหมือนว่างงานนะผมเหมือนผมเลยผมก็ว่างงาน ผมไม่ได้ว่างผมจะเรียกว่างก็ว่างงานก็ได้แต่ผมไม่มีงานทำอยู่แล้วนะ อืมจริงๆก็หางานอยู่ตลอดนะแต่ว่าไม่มีใครรับเลยนะน่าสนน่าเสียดายจัง อืมก็น่าจะเป็นอย่างนั้นนะ ไปกับฉันเถอะไปไหนอะไปไหนอะฮะ เออลงรถที่สถานีรถไฟไง ลงรถเลยนะ ชิ้นส่วนสเก็ตบอร์ดของฉันมันพังน่ะ หาอะไรเปลี่ยนแทนยากชะมัดเลย แต่ตอนนี้น่ะเอ่ออาร์เคเพน่ะอยู่ที่สถานี ฉันว่าพวกเขาน่าจะมีชิ้นส่วนอยู่เยอะแล้วนะ เดี๋ยวแล้วฉันต้องไปด้วยจริงๆอะเหรอ อืม ก็คุณบอกว่าว่างนี่นะ อ่ะก็ได้ไปก็ไป <laughs> แต่เราบอกไม่ว่างเธอเธอจะไม่เธอจะไม่ชวนเราไปใช่ไหม ในรถของสถานีรถไฟ อืม นี่ฉันขอชิ้นส่วนนี้ได้ไหมฉันต้องการมันจริงนะ แน่นอนสิ ฉันมีสำรองอยู่ด้านหลังเลย แต่มันเป็นรุ่นเบต้านะ เออกับแถมมานะฉันไม่แน่ใจว่าอันไหนนะจะเหมาะกับสเก็ตบอร์ดของเธอหรอกเออได้ให้ยืมได้ด้วยนะผม ขอเรียกว่าขอไม่ได้ให้ยืม อืมฉันแน่ใจว่าน่าใช้ได้ทั้งคู่ได้เลยนะ เอาเฮมลงมาได้ไงเนี่ย ถ้าเป็นเธอแล้วก็ เออฉันจะเลือกแทน อืม อ่ะฉันเลือกแกมมา ฉันเลือกแกมมานะไม่รู้นะ เอ๊ะเฮม เดี๋ยวเธอมาได้ไงเนี่ยฮะ นั่นน่ะดิ ฉันมาดูเอ่ออาร์เอ็กเพน่ะ มันเหมือนเพื่อนคู่หูของแอดไมล์ ฉันก็เลยมาที่นี่ค่อนข้างบ่อยอะนะงั้นเหรอเนี่ย ที่จริงนะฉันก็ไม่ได้ดูแอดไมล์ได้ ทุกเมื่อที่อยากหรอกนะ อืมว่าไงเฮมสบายดีหรือเปล่า ทำไมเธอแนะนำรุ่นแกมมาล่ะ ฉันว่าเบต้าน่ะน่าจะเหมาะกว่านะ เพราะแอดไมล์น่ะก็ใช้แบบนั้นนะสิเดี๋ยวมันสเก็ตบอร์ดให้ไม่ใช่ไม่ใช่เรือ เรือกับสเก็ตบอร์ดมันไม่เหมือนกันเลยสักนิดนะเออ <laughs> ใช่นะผม เอพิเนลแอดไมล์เป็นเรือที่แข็งแกร่งที่สุดนะใช่ไหมล่ะ เออก็คงใช่แล้วมั้งอืมก็น่าน่าจะใช่แล้วเพราะมีเรืออยู่ลำเดียว แซวเล่นนะแซวเล่น อืม ชิ้นส่วน อืมชิ้นส่วนที่ผู้แข็งแกร่งที่สุดใช้นะก็ย่อมแข็งที่สุดก็ย่อมแข็งแกร่งที่สุดเช่นกัน แต่นั่นน่ะใช้รุ่นแกมมาเถอะนะ นี่เดี๋ยวสิ ถ้าจะพูดอย่างนั้นแล้วก็ฉันไม่เห็นด้วยนะ อืม อาร์เอ็กเพเนี่ย ก็ใช้ชิ้นส่วนของเบต้า เพราะงั้น เออเพราะงั้นนะฉันรับรองได้เลยว่ามันมีประสิทธิภาพดีกว่า นี่พูดตรงๆก็คือ เธอกำลังบอกว่า อาร์ เอ็ก เพนั้นดีกว่าแอดไมงั้นเหรอเฮ้ย ถ้าใช่แล้วจะยังไงล่ะฮะ ไม่ได้หมายคำพูดองอาจนั่นหรอกนะ ฉันไม่ได้บอกว่าอาร์เคเพไม่น่าชื่นชมนะ แต่มันเทียบกับไม่ได้เทียบกับไม่ได้ของเรือเทียบกับไม่ได้กับเรือของเราหรอกนะ อืม อ่าจะตีกันเสร็จแล้วเหรอ ข้อเตือนส่วนของแอดมาเนี่ยคือเท่าไหร่นะฮะ นั่นน่ะไม่ยุติธรรมเลยนะ มันเป็นเรือเดินทะเลนะอืมเรือทะเลก็ต้องช้านะผม มันเป็นอารมณ์เหมือนเรือสำราญอ่ะ <laughs> ถ้าถ้าเรือถ้าเร็วไปก็หัวไอคนที่อยู่ข้างในก็หัวทิ่มหมดอ่ะ <laughs> แล้วมันยิ่งยิ่งยิ่งใหญ่มันก็ยิ่งยิ่งยิ่งช้านะผม ก็เทียบกับงานรถไฟรถไฟกับเรือสำราญยังไงรถไฟก็ต้องเร็วกว่าอยู่แล้วมันมันนี่ มันไม่มีทางที่รถถ้าเรือเร็วกว่านี่ก็หัวทิ่มแล้วนะจังหวะนี้ ถ้ารู้นะงั้นก็บอกมาสิเดียวแค่ไหนนะ อืม อืมไอเพนนะใช้สูตรแบบดั้งเดิมใช่ไหมล่ะแอดมานะใช้เป็นใหญ่จนภาคเชียวนะเธอจะมาขิงใส่กันทำไมเนี่ยเฮ้ย อืม ซึ่งใช้เวลาชาร์จนานกว่าเดิมด้วยนะ ซึ่งใช้เวลาชาร์จนานกว่าจะเต็มด้วยนะ มันยิงแรปเจอร์คาไทยแลนด์ได้กระจุยได้พริบตาเลยนะ ปืนยิงถั่วของเธอน่ะ ปืนยิงถั่วเลย ปืนยิงถั่วของเธอน่ะปืนยิงถั่วของเธอน่ะคงจะสู้กอง อาร์ เค พี ไม่ได้หรอกนะ ถ้าได้ฟังมานะไอ้ทำไมดูเหมือนจะไม่ต่างจาก เอ่องานเปเปอร์มาเช่ด้วยซ้ำโอ้โหโคตรยาวเลย <laughs> เปเปอร์มาเช่คืออะไรนะผมเผื่อได้ไปเผื่อคนไม่รู้ศิลปะ มันจะเหมือนกับเราเอาหนังสือพิมพ์อะ หนังสือพิมพ์มาติดติดกาวแล้วก็แปะไปบนวัสดุที่เราต้องการครับเหมือน เหมือนเราจะต้องการสมมตินะ ทาสีทาสีอะไรนะ เหมือนเราต้องการแบบอะไรนะ สมมติจะเปลี่ยนทาสีประตูใหม่เราก็ต้องเอา ไม่ใช่ทาสีประตูใหม่เราจะ ยังไงดีล่ะ เหมือนเราจะแค่เปลี่ยนสีจุดหนึ่งเนี่ย อืมมันคือเอาพูดง่ายๆไปหารูปดีกว่านะผมขี้เกียจอธิบายมัน มันเป็นเอากระดาษหนังสือพิมพ์มาแปะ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 ให้มันเป็นแผ่นอย่างนั้นนะผมแล้วก็มาทาสีค่อยว่าหรือยังไงค่อยว่ากันไปแต่ค่อยหารูปให้ขึ้นให้ดูแล้วกันถ้าผมไม่ลืมนะ อืมยังไงเนี่ยมันก็ไม่โดนโจมตีอยู่แล้วนะ เพราะเราเนะ่ะมีปืนต่อต้านอากาศยาน อือหือ เหตุผลเดียวที่ต้องใช้ปืนต่อต้านอากาศยานน่ะ ก็เพราะว่าเธอก็ว่ามันจะจนมุมยังไงเรา <laughs> เออดีนะฟังตีกันเลยครับเลย <laughs> ใครๆก็ว่าใครๆก็รู้อยู่ว่าอาวุธที่ทรงพลังที่สุดน่ะเขาต้องเก็บไว้ใช้ทีหลังนะ อืมมันเก็บไว้ที่ปีกด้านหลังนะ อ๋องั้นเหรออ้าวจะบอกอะไรให้นะ เฮมและบิดเริ่มเสียงดังขึ้นเรื่อยๆนี่คนพี่จะหยุดพวกเขาเหรอ อืมแหมถ้าว่าดูว่ามันดีเหมือนกันนะ ฉันเหรอ ฉันว่าปล่อยว่ามันตีไปดีแล้วนะ <laughs> ก็คุณเป็นผู้บัญชาการนะ ต้องไกล่เกลี่ยข้อพิพาทระหว่าง nikke ได้สิ อืมก็ได้แต่ฉันจะลองดู นี่เฮมบิดพอได้แล้วนะ อืมเอพิเนลเนี่ยเป็นคนเลือกชิ้นส่วนอ่าฮะ ฮะ <laughs> งั้นยอดเลย นั่นก็ถือเป็นการตัดสินใจนะ ถูกต้องแล้วล่ะชิ้นส่วนไหนนะที่เอพิเนลเลือกเนี่ย จะเป็นตัวตัดสินว่าใครแข่งที่ดีที่สุด ใครแข่งที่สุดนะผมแบบนี้จนขี้ให้เอพิเนลใช้แบบนี้เนี่ย <laughs> ชิ้นส่วนเบต้าที่ อาร์ เพ ใช้ ชิ้นส่วนแกมมาที่แอมอืมแอดมาใช้ เธอจะเรียกอะไรล่ะ หืม ไอ้ ฉันฉันคิดว่าทั้ง อาร์ เอฟ และแอดมาน่ะต่างกันมีความน่าทึ่งในตัวเองนะ แอดมาน่ะมีพลังการยิงที่เหลือเชื่อ ซึ่งสามารถสกัดกั้นศัตรู และช่วยพันธมิตรของเราเดินทางได้อย่างปลอดภัยในทะเลหลวงด้วย ขณะเดียวกันนั้นอาร์ เค น่ะก็เป็นเรือที่เร็วที่สุด เท่าที่โลก รถเรืออะไรหรอรถไฟขณะเดียวกันนั้น อาร์ เค น่ะก็เป็นรถไฟที่เร็วที่สุดเท่าที่โลกเคยเห็น มาช่วยส่งสิน เอ่อมาช่วยขนส่งกองกำลังและก็เสบียงด้วยความเร็วสูงด้วย ฉันบอกไม่ได้หรอกว่าทีมไหนน่ะแข็งแกร่งกว่ากัน ฉันคิดว่าทั้งคู่น่ะแข็งแกร่งที่สุดแหละ เออแข็งแกร่งที่สุด ในสิ่งที่เขาเชี่ยวชาญแล้วนะ อืมได้ผลไหม อืมเธอพูดถูกแล้ว เราจะเอาให้เพจเนี่ยเปรียบเทียบกับสิ่งอื่นไม่ได้ อืมนั่นแหละเธอเป็นพวกเธอเป็นคนเริ่มแท้ๆและมาเนี่ยก็เหมือนกัน อืม ก็จะทำให้เต็มที่ในการ ในทางที่โดดเด่นของตัวเองเราเอ่อในการที่โดดเด่นของตัวเราเองเถอะนะ อืมถูกแล้วละ ดีกันง่ายเหลือเกิน <laughs> ตั้งนอนจับมือกันดวงตาเป็นประกายร้อนแรงด้วยใจรักอ่ะฮะ เฮ้ย เยี่ยมมาก คุณนี่จริงๆเลย นี่ได้โปรดเลยค่ะ คุณแทบจะไม่ทำอะไรเลยนะคะ เออก็ไม่ทำอะไรจริงแหละ <laughs> ยืนดูอย่างเดียวเหมือนเราว่าเอ้ยยืนดูว่ามันตีกันไปเลยเดี๋ยวฉันเดี๋ยวฉันเป็นคนนั่งดู <laughs> โอเคนะก็ประมาณนี้นะผมกับเป็นเรื่องที่สุดของที่สุด ใครชอบชอบยังไงก็บอกกันได้นะผมผมจะพัก อืมพักสะดุดก็ขออภัยแล้วกันนะเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ